ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับ Yamaha ครับ Grand Filano Hybrid นะครับก็วันนี้ติดตั้งสองรายการก็คือจะเป็นสวิตช์ไฟผ่าหมากแล้วก็สวิตช์ปิดเปิดไฟหน้านะครับ ก็ เป็นการ เจาะฝังลงไปนะครับสวิตช์นะครับ สองข้างครับ ครับก็เปิดผ่านสวิตช์กุญแจทุกอย่างครับ ก็ กดปุ๊บก็ใช้งานไฟผ่าหมากได้เลยนะครับ ก็ไฟสถานะหน้าหน้าจอหน้าปัดที่เรือนไมล์ก็ยังแสดงอยู่นะครับ นี่คือเปิดแล้วนะครับ ไฟผ่าหมากครับ ก็ติดซ้ายขวาหน้าหลังพร้อมกันเลยครับสี่ดวงครับ พริบพร้อมกันหมดทุกดวงครับ โอเคครับก็สตาร์ทเครื่องครับเพื่อ ปิดเปิดไฟหน้านะครับ ก็จะเป็นสวิตช์ด้านนี้นะครับ กดลงครับก็คือเปิดแล้วครับ ครับ อันนี้คือปิดอยู่นะครับ อันนี้เปิดครับ ไฟต่ำครับอันนี้ครับ อันนี้คือไฟสูงนะครับ อ่า ถ้าเราปิดต่ำอันนี้คือปิดหมดเลย เราก็ยังสามารถ stop ไฟสูงได้นะครับ stop ไฟสูงนี้ได้ครับ ที่ ด้านซ้ายมือนะครับ อ่านะครับ ทุกอย่างก็ยังแสดงผ่าน เอ่อหน้าปัดเรือนไมล์เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ อ่านะครับ สังเกตจากแสงที่ต้นไม้ตรงนั้นนะครับ นะครับ อันนี้คือเปิดไฟต่ำก่อนนะครับ สูงต่ำนี่นะครับ โอเคครับ ก็ สำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาเลยครับตาม รายละเอียดที่ลงไว้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ